สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนช่าง DIY ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ทางร้านเพื่อนช่าง DIY ก็มีโอกาสได้มารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นลำโพงบลูทูธนะครับของยี่ห้อ Fender นะครับรุ่นรุ่นไหนนะครับ ผมจะให้ดูกันชัดๆในกล่องนะ ซึ่งผมเอาออกจากกล่องแล้วล่ะเป็น INDIO ทู นะครับ เอากล่องออกไปก่อนนะ เราของจริงมาดูกันก่อนอ่าของจริงหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ให้คุณภาพเสียงดีนะครับ แต่ผมไม่ได้มารีวิวเรื่องการใช้งานอะไรนะครับ ผมจะเอามาให้ดูเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่จะไปทำลำโพง DIY นะครับว่าภายในของเขานั้นเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเราจะ Copy แนวทางนะครับ Copy แนวทางนะ ไม่ใช่ Copy ทั้งหมดนะครับ แนวทางในการออกแบบของเขาเป็นอย่างไร ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกนะครับแต่มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่เป็นเจ้าของตัวนี้แหละ บอกว่าอยากจะทำลำโพงบลูทูธสลับเสียบไฟบ้าน แล้วก็มีการทำงานคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งผมก็ตกลงแต่ว่าไม่รับประกันเรื่องคุณภาพเสียงนะครับ คุณภาพเสียงจะเหมือนของ Fender หรือไม่ อันนี้ไม่ทราบนะครับ ยังไงก็ไม่สู้ยี่ห้อแน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะหาอุปกรณ์ต่างๆมา DIY สุดท้ายคุณภาพเสียงก็สู้ของยี่ห้อไม่ได้อยู่ดีนะครับถ้าจะเปรียบเทียบกันนะครับ ซึ่งลำโพงบลูทูธของ Fender ตัวนี้เขาสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ สอง ตัวพร้อมกัน ผมก็เลยแนะนำบลูทูธตัวนี้นะครับบลูทูธตัวนี้แหละ มองเห็นไหมนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนะครับว่าเป็นหน้าตาของเขาเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ผมเคยรีวิวให้ดูครั้งหนึ่งละนะครับบลูทูธตัวนี้สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนหรือว่าคอมพิวเตอร์ได้พร้อมกัน สอง เครื่องนะครับ แต่ว่าเราจำเป็นต้องเปิดทีละเครื่องนะครับ หมายถึง standby พร้อมกัน สอง ตัวนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีคุณสมบัติคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆนะครับ แต่ว่าไม่เหมือนนะครับ ยังไงก็ไม่เหมือนของบริษัทแน่นอนนะครับ ไม่มีใครจะก๊อปปี้ได้เหมือนจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับประกันได้นะครับ แต่เพื่อนผมที่เป็นเจ้าของตู้ลำโพงตัวนี้บอกว่าขอแค่คุณภาพใกล้เคียงอาจจะด้อยกว่าก็ได้นะครับเพื่อนของผมก็คือจะทำตู้ลำโพงเองประกอบเองนะครับ แต่ให้ผมเนี่ยหาในเรื่องของหนึ่งแหละบลูทูธบลูทูธที่เชื่อมต่อพร้อมกันได้ทั้งสองตัวอันที่สองคือหาภาค power amp และที่สามก็คือหาในเรื่องของวงจร tone control นะครับมาใส่ นอกเหนือจากนั้นเช่นการประกอบตู้ลำโพง การติดอะไรพวกนี้เขาจะทำเองนะครับจะสวยไม่สวยก็แล้วแต่เขาทำใช้เองนะครับ แต่เพื่อนผมเนี่ยให้ช่วยอยู่ในเรื่องของการต่อสายนะครับ ต่อสายเป็นแนวทางนะครับ แล้วเขาก็จะไปต่อกันเองนะครับ ถ้าประสบความสำเร็จนะครับ ผมจะมีคลิปต่อไป ถ้าผมเงียบไปไม่ทำคลิปที่สองต่อจากนี้ก็คือมันไม่ได้เรื่องนะครับ มีลำโพงนะครับที่เขาซื้อมาเรียบร้อยนะครับ เป็นลำโพงตัวนี้นะครับลำโพงขนาด สี่ นิ้ว ยี่ห้ออะไรก็ไม่ทราบนะครับ ขนาด สี่ โอห์ม ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ ตัวนี้ไม่รู้ยี่ห้อนะไม่มียี่ห้อนะครับ เป็นลำโพงที่ขายใน Shopee นะครับ ส่วนลำโพงเสียงแหลมก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็นยี่ห้ออะไรนะ ยี่ห้อ Fostex นะครับ ตัวนี้ตัวนี้มียี่ห้อนะครับ แต่ไม่ใช่ยี่ห้อดังนะ แต่เป็นยี่ห้อที่หลายๆคนเคยใช้ก็คุณภาพก็พอใช้นะครับ แต่ลำโพงตัวนี้ละสินะครับ ไม่ทราบว่าเป็นยี่ห้ออะไรด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าคุณสมบัติของเขาเป็นอย่างไรตอบสนองความถี่ที่เท่าไหร่ ผมก็ไม่ทราบนะ หรือว่าจะให้ความไวที่กี่ ดี บี ก็ไม่มีบอกนะครับ บอกอย่างนี้นะครับ สี่ โอห์มแล้วก็อะไรนะ เป็นตัวเลขอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นรหัสอะไรนะครับ ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับว่าคุณสมบัติของลำโพงดอกนี้เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เพื่อนผมซื้อมานะครับ ทีนี้เราจะมาดูนะครับว่าภายในของตู้ลำโพงบลูทูธยี่ห้อ Fender รุ่นก็อยู่ตรงนี้นะครับ INDIO สอง นะครับ INDIO สอง นะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ให้คุณภาพเสียงที่ค่อนข้างดีที่ผมฟังดูนะครับ เท่าที่ทราบก็คือตอนนี้ยังไม่เห็นใครก๊อปปี้มาขายนะครับ หมายถึงทางเมืองจีนนะ ที่เป็นของเกรด A อะไรพวกนี้นะครับ ก็ยังเห็นแต่ของแท้กันอยู่นะครับ ซื้อของ Fender ก็จะราคาถูกกว่ายี่ห้อ Marshall นะครับ สองยี่ห้อนี้เสียงเขาไม่ได้เหมือนกันนะครับ Fender ก็ให้เสียงแบบสเตอริโอ ส่วนของ Marshall นะครับมันราคาแพงนะครับ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะ ราคาที่เท่ากันนี่ Marshall จะตู้เล็กกว่านะครับ ส่วนคุณภาพผมก็ไม่เคยไปเปรียบเทียบกันนะ ผมก็ขออนุญาตเขานะ ขอดูภายในกันก่อนนะครับว่าภายในของตู้ลำโพงตัวนี้เขาทำกันยังไงนะครับ แต่เราไม่สามารถ Copy คุณภาพได้ทุกส่วนนะครับ ให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการอยากจะทำตู้ลำโพงในแนวลักษณะของเหมือนกับตู้กีตาร์เนาะ Fender ก็เป็นยี่ห้อของกีตาร์ไฟฟ้า เป็นเบสไฟฟ้าใช่ไหมเครื่องดนตรีประเภทเบสกีตาร์แล้วก็ตู้แอมนะครับ เขามาทำตู้ลำโพงบลูทูธก็หน้าตาคล้ายๆกัน ก็เป็นเสน่ห์ของยี่ห้อ Fender ครับ คราวนี้เราจะไปขอแกะดูด้านในกันนะครับว่าภายในนั้นเป็นหน้าตาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมกล้องก่อน เพราะมีกล้องอยู่ตัวเดียว คราวนี้เราก็มาดูกันด้านในนะครับว่าด้านในของเขาเนี่ยเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแกะหน้ากากตัวนี้ออกก่อนนะครับว่าลักษณะการวางลำโพงเขาวางลักษณะไหนนะครับ แต่ว่าเป็นเสียงสเตอริโอนะ เท่าที่ผมฟังดูต่อบลูทูธฟังดูแล้วมีเสียงออกซ้ายขวานะครับตัวนี้นะครับ และเขาก็ยังมีคุณสมบัติอีกอย่างคือสามารถเชื่อมต่อแบบตัวนี้เป็นซ้ายหรือว่าอีกตัวหนึ่งเป็นขวา ในกรณีที่มีตู้ลำโพงชุดนี้สองตู้นะครับ แต่ว่าผมจะลองแกะนะ ผมกลัวของเขาเป็นรอยนะครับ ผมเลยเอาเทปมาพันตรงนี้ อ่า ลองแกะดูนะครับว่าเป็นอย่างไร อ่า ดูกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงผมก็เพิ่ง จะเห็นพร้อมๆกับท่านนี่แหละโอเคหน้าตาเขาภายในก็เป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ลองวัดดูนะครับว่าดอกลำโพงเขากี่นิ้ว เริ่มที่เลขสี่นะครับ อ่าวัดที่ขอบตรงนี้นะไม่วัดที่ขอบนอกนะ วัดกรอบประมาณ หนึ่ง สอง สาม ประมาณสามนิ้วครึ่งครับโดยประมาณนะครับประมาณสามนิ้วครึ่ง ส่วนดอกเสียงแหลมก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ เฉพาะส่วนที่เป็นเสียงแหลมนะเราไม่ได้วัดถึงขอบมันนะครับขอบไม่เกี่ยวเพราะว่าขอบตัวนี้ไม่ได้ช่วยในการเปล่งเสียงออกมานะครับ แต่ลำโพงที่เพื่อนผมหามาแล้วครับเราไปดูไหม <laughs> มันใหญ่กว่านะครับท่านผู้ชมตัวนี้ แนวทางก็หน้าตาถึงจะคล้ายกันแต่ว่าคุณสมบัติคงไม่เหมือนแน่นอนนะครับ ส่วนลำโพงเสียงแหลมนะครับมาเปรียบเทียบกันซิ ลำโพงเสียงแหลมในเห็นยี่ห้อนะตรงนี้เขียนว่า Fortec เห็นไหมครับ Fortec นะครับ นะตัวนี้ก็ ประมาณกี่นิ้ว ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับโดยประมาณนะครับตัวนี้ประมาณหนึ่งนิ้ว ก็เขาจะใส่ตัวนี้ เมื่อใส่ตัวนี้กับลำโพงตัวนี้นะครับ ยังไงตู้ก็ต้องใหญ่กว่าตัวนี้แน่นอนนะครับ ใหญ่แน่นอนนะครับอันนี้ผมขอยกออกนะใครที่มีความรู้เรื่องการใช้ลำโพงก็มาคอมเมนต์ดูนะครับอันนี้ผมไม่ได้ทำเป็นธุรกิจนะ ของเพื่อนจะทำนะครับเพื่อนที่เป็นเจ้าของตู้ตัวนี้ แต่เพื่อนผมจะให้ช่วยเลือกก็คือเลือก power amp เลือก ปีโทนปรับทุ้มปรับแหลมนะครับแล้วก็บลูทูธที่สามารถเชื่อมต่อได้เหมือนกับตัวนี้ก็คือเชื่อมต่อโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์ได้พร้อมกันสองเครื่องนะครับแต่ไม่สามารถเปิดได้พร้อมกันนะตัวนี้ผมลองฟังเสียงดูแล้วก็เสียงใช้ได้นะครับถึงแม้จะเป็นตัวเล็กนะครับตัวนี้จะแปลกๆนิดหนึ่งนะปกติเราจะเคยเห็นลำโพงเสียงแหลมจะอยู่ด้านบนแต่ตัวนี้เขาอยู่ด้านล่างนะก็ออกแบบคล้ายๆกับลำโพง high-end ยี่ห้อหนึ่งนะจำชื่อยี่ห้อไม่ได้นะลำโพงเสียงแหลมอยู่ด้านล่างไอ ไอตัวหน้ากากนี่นะผมเห็นคล้ายๆกันที่เขาขายในร้าน DIY นะครับจะเป็นแผ่นรองจานนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะแล้วก็เขาก็จะติดอะไรติดตัวนี้ด้วยนะครับอันนี้เป็นผ้าเขาเรียกผ้าอะไรไม่ทราบนะจำชื่อไม่ได้แล้วก็มายิง staple นะครับยิงรอบๆนะครับตัวนี้ก็เป็นไม้อัดเขาเรียกว่าไม้อัดยางนะครับมันจะเป็นชั้นๆอยู่มองเห็นไหม มันจะเป็นชั้นๆอยู่นะครับ ไม้อัดยางตัวนี้ประมาณ สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ความหนาของตัวนี้ประมาณเอานะครับอ่ะมาดูตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องประมาณละ ความหนา สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้แผ่นตัวนี้นะที่เขามาทำเป็นในส่วนของตัวหน้ากากของตัวนี้นะครับ ใครที่มองหาวิธีการทำก็ของแท้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ของแท้แน่นอนนะครับ มีใบรับประกันนะครับ แต่เราจะทำยังไงนะครับ ให้เสียงใกล้เคียงกับของที่มีราคาสูงในราคาประหยัด อันนี้สิเป็นเรื่องที่หนักใจนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าจะเอาตัวไหนมาต่อมาประกอบทำให้คุณภาพเสียงเท่ากับตัวนี้นะเรื่องคุณภาพเสียงเราค่อยดูกันที่หลังนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนผมทำแล้วประสบความสำเร็จแล้วผมจะเอามาเทียบให้ดู ถ้าไม่มีคลิปต่อไปก็แสดงว่าไม่ได้เรื่องนะครับ ก็เลยไม่เผยแพร่นะครับ อ่ะปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะดูด้านในของเขาเป็นยังไงบ้าง ทีนี้มาดูด้านบนนะครับ ด้านบนมีอะไรบ้าง ด้านบนก็จะมีสวิตช์ปิดเปิด อย่างเปิดปุ๊บก็จะแป๊บหนึ่งก็จะมีไฟติดนะตัวนี้ อ่ามันเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กผมนะ เสียงที่สองนะ ดูฟังเสียงนะครับ เสียงแรกจะเป็นเสียงเปิดเครื่อง เสียงที่สองเป็นเสียงกีตาร์นะ จะเป็นเขาทำการเชื่อมต่อกับเครื่องที่เคยเชื่อมต่อมาแล้ว เอาใหม่ เปิดเครื่องเชื่อมต่อนะครับ อันนี้ก็เชื่อมต่อเสร็จแล้วก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี เห็นไหมครับ มันจะไม่กระพริบละเพราะว่าตัวนี้ผมเคยเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กนะครับ เขาก็เลยติดเป็นสีฟ้านิ่งเลยนะครับ นิ่งแบบนี้แสดงว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็เหมือนกับบลูทูธทั่วๆไปนะ ตัวนี้ก็จะมีอะไรครับ ตัวนี้จะมีปุ่มเล่นเพลงหยุดเพลงปุ่มเล่นเพลงที่ผ่านมาเพลงถัดมาอะไรพวกนี้นี่เราไปใช้กับโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใส่นะครับ พวกนี้นะครับ ส่วนตัวนี้แหละจำเป็นไหมจำเป็นนะผมว่าบางทีก็ต้องปรับเสียงนะครับอย่างตัวนี้ปรับเสียงที่สุดเต็มที่ก็หมายเลขสิบใช่ไหม แต่ผมลองปรับดูแล้วจะเป็นลักษณะแบบเป็น ดี ซี เป็นไฟไปควบคุมนะครับ ไม่ใช่การปรับโดยตรงนะ เพราะว่าเวลาเราลดปุ๊บหรือมันจะไม่ลดทันทีนะ มันจะค่อยๆลดตามนะครับ เหมือนกับมี C ต่อคล่อมอยู่นะครับ ก็คือเป็นการลดไฟเพิ่มไฟในการควบคุมการเร่งเสียงลดเสียงนะครับ เป็น ดี ซี นะครับ เป็น ดี ซี Tone Control ตัวนี้นะครับ Treble ก็เป็นตัวปรับเสียงแหลมนะครับ แล้วก็เบสก็คือปรับเสียงทุ้มนั่นแหละนะครับ เท่าที่ทุกท่านเคยรู้จัก ตัวนี้เปิดเต็มที่เสียงไม่แตกนะครับ เพราะว่าอะไร เท่าที่ผมฟังเนี่ยผมก็สันนิษฐานว่าตัวนี้จะมีวงจร limiter ในตัวนะครับ ก็คือเปิดดังเต็มที่ก็จะถูกบีบไว้ จะถูกกดไว้นะครับ ไม่ให้เกิน ถ้าเกินไปสัญญาณก็จะคลิปเสียงก็จะแตกนะครับซึ่ง ทีมงาน DIY ทั่วๆไปจะไม่สามารถทำในเรื่องของ limiter ได้นะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ด้านหลังก็จะมีไฟตรงนี้ใช่ไหมไฟ แอล อี ดี ที่บอกระดับของแบตเตอรี่ มีไฟ ดี ซี สำหรับการชาร์จนะครับ สิบห้า โวลต์ สองจุดแปด แอมป์สูงสุดนะครับ ตัวนี้มี ยู เอส บี ห้า โวลต์นะครับ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์ตัวนี้เป็น auxiliary input นะครับ ก็เอาไว้ใช้สลับเสียบต่อตรงนะครับ ในกรณีที่ใครอยากเอาตัวนี้ไปเป็นตู้ลำโพงคาราโอเกะแล้วก็ต่อเข้ากับมิกเซอร์อะไรพวกนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมจะไปแกะดูภายในนะ วันนี้ที่เอามารีวิวผมไม่ได้มารีวิวเรื่องการใช้งานนะ ผมเอามารีวิวเรื่องภายในว่าเป็นหน้าตายังไง ผมก็ยังดูเหมือนกันนะครับ ของราคาแพงพอสมควรเกือบหมื่นนะครับ ตัวนี้เป็นประแจรูปดาวนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะแกะลองดูนะครับ ว่าจะเป็นหน้าตายังไงภายในนะครับ ในส่วนของสกรูนะครับ ทุกตัวจะเป็นแบบเกลียวหยาบยกเว้นตรงกลางนะครับ ตัวกลางเป็นเกลียวมิลนะครับ ตัวนี้เป็นเกลียวละเอียดนะครับ เปิดดูนะครับว่าเป็นยังไง อ่า เปิดปุ๊บ อ้าวเจออะไรนะครับ ลองดูนะหนักๆน่าจะเป็นแบตเตอรี่ โอ้เป็นอย่างที่ว่าเลยครับ ขนาดแบตเตอรี่เท่าไหร่นี้ เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าขนาดเท่าไหร่ เป็นแบตเตอรี่นะครับ ภายใน ออขอดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับว่าแบตเตอรี่นี่ขนาดเท่าไหร่ แบตเตอรี่ของเขานะครับ ชาร์จเต็มสูงสุดก็คือ แปดจุดสี่ โวลต์นะครับ ตรงนี้นะ ส่วนกระแสก็อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์อาวนะ แรงดันอยู่ที่ แปดจุดสี่ เมื่อชาร์จเต็มนะครับ แสดงว่า แบตลูกนี้มีการต่อแบบไหนผมไม่ขอรื้อนะ กลัวว่าจะประกอบ ไม่เนียนเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ผมก็แค่อยากดูเฉยๆว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ไม่ได้มี อะไรเลยนะครับ ด้านในนี่ เห็นไหมครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรนะ นะครับ ดูดูดูนะครับ ก็เห็นไม่มีอะไรเลยนะ มีลำโพงตัวเล็กๆนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ระบุสเปคอะไรเลยนะครับ ก็เป็น คิว อาร์ code นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันลำโพงเสียงแหลม เรามองไม่เห็นส่วนนี้นะ ส่วนนี้ลำโพงเขาก็ ไม่ระบุยี่ห้อนะครับ แต่ว่าคาดว่าคุณภาพคงจะเป็น คุณภาพเสียงที่ดีพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมแกะดูวงจร ผมคิดว่าเขาจะมีอะไรที่พิเศษนะครับ เช่นมี อะไรวัสดุซับเสียงอะไร ไม่มีนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อนี้ไม่มี มีแต่แบตอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นแบตอยู่ด้านหลังแล้วก็ มาปิดตัวนี้ไว้เรียบร้อยนะครับ เอาเป็นว่าเราดูประมาณนี้นะครับ ไม่อยากรื้อเยอะนะครับ เดี๋ยวของเขาพัง ส่องส่องดูแล้วกันนะครับ <laughs> เท่าที่ดูภายในก็จะมี Power Amp ก็เป็นแบบสอง Channel นะครับสอง Channel มีซ้ายมีขวานะครับตัวนี้เบอร์อะไร เดี๋ยวถ่ายรูปดูภายในนะครับว่าเป็นเบอร์อะไรนะครับ จะมองเห็นไหมเอ่ยนะครับ ดูภายในนะครับ ตัว Power Amp ของเขาที่ใช้นะครับเป็นเบอร์อะไร เป็นเบอร์ ที พี เอ สามหนึ่งสองแปด ดี ทู นะครับ ที พี เอ สามหนึ่งสองแปด ดี ทู ตัวนี้เป็น Power Amp Class D ของเขาที่เขาใช้นะครับ แต่เพื่อนผมบอกว่าจะใช้ Class เอ บี ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เพราะว่าเขาจะไปใช้เสียบปลั๊กไฟนะครับ แต่ว่าอยากได้คุณภาพเสียงประมาณนี้นะครับ แต่ผมไม่รับปากนะว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ แต่การเชื่อมต่อบลูทูธได้พร้อมกันสองตัวเนี่ยรับประกันครับ เพราะว่าเรามีตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็คือเป็นบลูทูธ คิว ซี ซี สามศูนย์สามหนึ่ง ที่ผมเคยให้ท่านผู้ชมได้ดูในคลิปก่อนๆนะครับ ตัวนี้สามารถเพิ่มระยะทางให้ไกลขึ้นก็คือต่อสายอากาศภายนอก แล้วก็การต่อไฟตรงนี้นะครับ หรือว่าจะใส่ isolate ก็ผมทำไปแล้วนะครับ ในคลิปที่ผ่านมาลองไปเปิดดูก็ได้นะครับ ซึ่งมีวิธีการต่อไฟทั้งหมด สี่ แบบนะครับ ต่อไฟแบบไหนก็ได้นะครับ เลือกตามความเหมาะสมที่ท่านสะดวกแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดการแกะดูเพียงเท่านี้นะครับ เกรงใจเขานะครับ กลัวว่าจะทำของเขาพังนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงประกันอยู่นะครับ ถ้าแกะไปแกะมาเดี๋ยวมันจะเละกว่านี้นะครับถ้าใครเก่งจริงก๊อปปี้ให้เหมือนเลยนะครับ แต่ผมไม่เชื่อว่าใครจะทำได้ในราคางบประมาณไม่เกิน สองพัน นะครับอย่างเพื่อนผมบอกว่างบประมาณห้ามเกิน สองพัน นะ ผมยังตกใจเลย อันนี้ก็แล้วแต่เขานะเขาทำเองนะครับ ในส่วนของผมก็คือรับผิดชอบในการหาบลูทูธมา แล้วก็หา power amp มาหา tone control มา แล้วก็เดินสายให้เป็นแนวทางนะครับ แล้วเขาก็จะไปทำกันเองนะครับจำไว้นะครับท่านผู้ชม ถ้าทำแล้วมันเสียงดีนะครับ น่าใช้ผมจะเอามารีวิว ถ้าทำแล้วไม่ work ก็จะไม่มีคลิปต่อไปในส่วนของการทำตู้ลำโพงนะครับ บอกกันไว้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับช่องเพื่อนช่าง DIY สำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปที่เป็นสาระกว่านี้นะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ